ฉันชื่อยายหมู จันทราชอยู่บ้านหนองโก ตำบลแพง อำเภอโกสุม จังหวัดมหาสารคาม อายุเจ็ดสิบปีค่ะ
ยายเป็นหยังก่อนจ้ะ ก่อนสิมากินสมุนไพรค่ะ
เป็นขาอ่อน เป็นวิน เป็นความดันสูง ร้อยแปดสิบเก้าสิบพู้นน่ะ
หลังจากกินแล้วเป็นจั่งใดค่ะ
เด็ด ดี ความดันเหลือร้อยซาวปกติแล้ว บ่ได้กินยานำหมออยู่แต่ว่ามันลงปกติ มันดีแล้วเด้อน่ะ ขาอ่อนขาแอ่นก็บ่มีไปเจ็บเห็ดเจ็บนั่นโคกพุ่นก็ได้ เห็ดออกไปก็ไปเก็บเห็ดซุมื้อ
ยายกินจั่งใดจ้า
กินมื้อเช้าสองมื้อแลงสอง คันดีขึ้นแล้วก็เลยกิน มื้อมื้อแลงอันหนึ่งมื้อเช้าสองไป
สมุนไพรตัวใดจ้าที่ยายกินค่ะ
เนี่ยสมุนไพรวีออเซ่เนี่ย กินแล้วดีขึ้นซุแนว ซื้อมากินเด้อ อย่าฟ้าวให้เป็นคือยายซื้อมากินป้องกันไว้โลด มันดีอีหลี
ยายมีหยังอยากบอกอีกบ่ค่ะ
บ่บ่มีดอกค่ะดีแล้ว มันดีแล้วยาซื้อมากินเด้อ มันสิเป็นขาอ่อนขาแอ่นคือยายเดี๋ยวนี้เซาเบิดแล้ว
อ๋อ
สบายแล้ว
ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณยายค่ะ สวัสดีค่ะ
เธอเป็นสาวขึ้น
อ๋อ ยายอยากเป็นสาวคืน โอ๊ยคือดีแท้ยายเป็นสาวคืน
แม่นเดี๋ยวนี้เป็นแล้ว
อา ๆๆ
<laughs>
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะคุณยายค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ